บ่ทันได้ใหญ่ ประตูหญ้าเนาะ แบบนี้แล้วแต่ก่อนข้อยก็เฮ็ดจังซี่แหละเมื่อย นี่ตัวนี้นะ เป็นแฮง <laughs> อีหลีได้สมัยอันน่ะข้อยเฮ็ดอยู่กับพ่อกับแม่นะ ลำบากอีหลีได้ คือเสียแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ขึ้นอีกเนี่ยทุกคนจัก
เบิ่งทางนั้นนะ
บ้านเฮาเอิ้นน่ะนะเครือจิงจ้อปื๊ดเดี๋ยวโห กว่า
เบิ่งหกหลี
แม่นกว่าจะได้กินข้าวแต่ละเม็ดทุกคนเลยเขตอันน่ะภูเขา เสียนี่หลายรอบแล้ว ว่า
พอ
เสียบ <laughs> เอ้า ได้แล้ว
เอาหัวใจทิ่มไว้นั่นแหละก็แล้ว
อ๋อ บ่ได้ผากไว้บ่ทิ่มไว้ใช่บ่
มา ฝากไว้แหละทิ่มไว้ก็เจ็บแล้ว โอ้เย็นขนาดเลยเนาะ
เป็น วิธีบ้านๆของชาวเขตนี่ก็จะตักน้ำตักซุมื้อบ่
ตัดตัว
ฮึบ1 2 3ป้ากว่าจะยกได้พุ่นน่ะ
เอ้ยโอ
อุ้ยเก่งเก่งเก่ง
้ ย
เก่งขนาดเลยทุกคน
เก่งใช่ป่ะระวังเด้อให้ก็จับมือบ่ค่อยสิดึงซอยนี่
อย่าเลย
ป้าเบิ่ง
โอ้ย เส้นทาง
ขึ้นนี่ก็ จ้องจังซี่แหละทุกคน
เส้นทางนะ
ตะปึ้งกะตะโนอะไร
สบายดีทุกคนอยู่ชนบทคือเก่าเบิ่งบรรยากาศตอนแลงๆนี่ทีมงาน อ้ายบุญตาและก็เบ้าโก้ย
สวัสดีครับ FC เบาไซสตูดิโอเนาะมื้อนี้ก็ โดนๆเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยได้พออ้ายพี่น้องเพราะว่าเฮาก็
แม่น
อยู่คนละบ้านคนละเมืองเนาะ
แม่นแม่น
มื้อนี้ก็สิพาอ้ายเพิ่นไปเที่ยวเขตชนบทหมู่บ้านบอมตาบรรยากาศยามแลงทุกคนเลยจังได๋ก็ไปติดตามรับชมนำกัน
ไป นี่เบ้าโก้ยเด้อทุกคน
สวัสดีครับ ครั้งแรกที่ได้เจอกัน
ครั้งแรกที่ได้พ้อกัน
ครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกัน
ครั้งแรกคือกันเนาะ <laughs> ก็
เคยเซ็ตเคยคุยกันในโทรศัพท์
แม่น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 
แต่มื้อนี้นะก็บ่ได้นัดกันเด้บังเอิญอีหลีเด้
แม่น บังเอิญเนาะบังเอิญ
บังเอิญแฮง
เป็นบรรยากาศบ้านปุ้นย่างเด้อทุกคนเด้อเมืองนองแขวงสะหวันนะเขตเป็นบรรยากาศบ้านๆเลย เป็น โอ้โหตอนแรงทุกคนเลยน่าอยู่อีหลีนะแต่มื้อนี้ไฟฟ้าดับสัญญาณบ่มีทุกคนบอกว่าสิไลฟ์สดให้ทุกคนได้เบิ่งนำกัน หั้นนะ แต่ว่าขอโทษหลายๆทุกคนมันบ่มีสัญญาณเด้อทุกคนมันก็ไลฟ์บ่ได้ ถ้าสมมุติสัญญาณมันขึ้นก็สิได้ไลฟ์ให้ทุกคนเบิ่งจักหน่อย มื้อนี้สิไปเฮือนผู้สาวเด้อแต่ว่าบ่ฮู้ว่า ชื่อผู้สาวจังได๋ นี่ เบากล้วยกับอ้ายบุญตาพาไปเดี๋ยวทุกคนมาเบิ่งกระเจ้า ไปได้พ่ออันนั้นระวังทาง ขออนุญาตได้เด้อกระเจ้าอันนี้เสียหญ้าให้ทุกคน เข้า โอ้ มาเบิ่งกระเจ้าเสียหญ้าให้ ยังบ่เศร้าอยู่ ยังบ่ค่ำแล้ว สบายดีแม่ เอ้าตะดังไปว่าบ่ฮู้ตามผู้สาวตักน้ำยังบ่พออยู่ <laughs> นัดกันแล้วแต่ว่าเฮาน่ะคากินข้าวก็เจ้าก็เลยอันน่ะถ้าเฮาโดนก็เจ้าเลยไปก่อนแต่บ่ฮู้เขาไปทางไหนนี่โอ้ยเสียดายบ่ได้เอาของมาปื๊ดเดี๋ยวเชียร์สองคนนี่ใช้ลูกสาวได้แม่กากะโมระ
น้อยๆเลิก
โอ้ลูกสาวท่านได้ใหญ่ประตูหญ้าเนาะแบบนี้แล้วแต่ก่อนค่อยก็เฮ็ดจังซี่แหละเมื่อย
ตกอะไร
นี่ตัวนี้นะเป็นแฮง <laughs> อีหลีได้สมัยอันน่ะค่อยเฮ็ดอยู่กับพ่อกับแม่นะลำบากอีหลีได้คือเสียแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ขึ้นอีกเนี่ยทุกคนจัก
เบิ่งทางนั้นนะ
บ้านเฮาเอิ้นน่ะนะเครือจิงจ่อปื๊ดเดี๋ยวฟู กว่า
เบิ่งหกลี
แม่นกว่าจะได้กินข้าวแต่ละเม็ดทุกคนเลยเขตอันน่ะภูเขา เสียนี่หลายรอบแล้วนี่เนาะเพราะว่าหญ้ามันขึ้นขนาดนี้ บ้านนาจูเฮยะ
เออ
ปื๊ดตัวบักกว้างนะเบิ่งทุกคน
โอ้ กว้างเนี่ย
บ่กว้างบ่นี่นะ
บ่
บ่ว่า ได้แล้วกระสอบหนึ่งบ่ได้บ่
ฮะ
สักตะบ้านบ่กระสอบหนึ่ง
บ่ฮอด
บ่ฮอดบ่โอ้พุ่นทุกคนเขาจะมาแต่ไร่แต่นา โอ้ขีดภูเขา โอ้ ประมาณ ครึ่งกระสอบเนาะ
เออ
โอ้ แต่เฮาว่าว่ากว้างเติบเลยนี่เสียหญ้าสองคนนี่เบิ่ง <laughs> ก็เจ้าว่าบ่กว้างก็เจ้าว่าธรรมดา เอาขอบใจได้ไหมเด้อ
เออ
เดี๋ยวปะเกียแหละก็โมเยดะ <laughs> ไปทุกคนไปตามผู้สาวนัดกับผู้สาวแล้วผู้สาวไปก่อนเขาอันน่ะถ้าเขาโดนบอกว่าเขากินข้าว ไปเบิ่งผู้สาวตั้งน้ำนำกันทุกคน เบิ่งทุกคนทางผู้สาวไปอันน่ะตักน้ำ จักแม่นมันลือ เอ้า มีรถมอเตอร์ไซค์ เจอแต่ไทยบ่
มาจากน้ำ
มาจากน้ำ ใช่เห็นผู้สาวบ่
เห็น
โอ้ไป ในท้าวบอกผู้สาวตักน้ำอยู่ ระหว่างทางทุกคนก็มีสวนมัน ชาวบ้านทีนี้ก็รายได้ อันนะจากชาวบ้านก็คือปลูกมันหรือว่ากล้วยเด้รายได้จาก ของชาวบ้านของคนอันนะเขตนี้ ก็จะปลูกมันหรือว่าปลูกกล้วย ก็ยังโบงมีอยู่ ประมาณนี้ เอาแล้วทางอยู่ใส่นอกบ้านนี่ โอ้ เบิ่งทุกคน คือเบาใส่ สู้ชีวิตอีดี เบิ่งทางไปเอาน้ำ โอ้โหย <laughs> มันแม่นอยู่บ่ทางเอาน้ำทางหาหน่อไม้ไปจากอันนี้ มันก็สิมืดๆนะ
มื้อนะฉันหาคนที่เช้าเดี๋ยวคนจะมาส่งเด้อ
ปื๊ด โอ้
อันนี้มันเป็นคุได้มาแต่ไสนี่เนาะ
แม่นบ่
เขาซื้อมาฝาก
บ่ได้ซื้อมาฝากนะ
บ่ฮู้
โอ้
ฮู้ค่อยเด้อ
ทุกคนมื้อนี้ได้คุงามๆแล้ว
คันจะฮู้ค่อยจะได้คู่ใหม่แล้ว
เออคนมาใหม่อ่ะบัดนี้นะ
แม่น
เออรอเนาะ
บ่ได้มาใหม่
ทางนี่โอ้ขอบใจหลาย
บ่ต้องขอบใจกันยานะ
ใส่น้อเงิน มีอยู่บ่
<laughs>
โอ้น้ำธรรมชาติดีเนาะ
ธรรมชาติอะไร
นี่ละคนอยากได้ผัวเฒ่าเห็นบ่
ปลา บ่
สาวเมาคนสู้ชีวิตนี่ได้
สรุปว่าบ่าวชายเนี่ยอด
ค่อยๆนะบ่มีสิทธิ์ติดนแล้ว
<laughs>
ค่อยยอมแล้ว
อันนี้ทุกคนเป็นขวดก็จะบ่ได้ใส่หมากน้ำเต้าแล้วเดี๋ยวจะใส่ขวด มีแต่บ้านเสเวอะเนาะที่ยังใส่หมากน้ำเต้า
แม่ แม่ ปานสิเบิดยังใส่
เห็นบ่
แต่นี่ก็
ในเขตชนบทนี่หลังจากที่กินน้ำอัดลมเบิดแล้วเขาก็ใช้เป็นประโยชน์เด้เขาบ่
แม่บ่
แม่นแม่นแม่น
ได้ทิ่มเด้
ทิ่มบ่ปะ เก็บ
มัน
เขา
ไว้
บ่เป็นขยะของบ้านเมือง
เรียกว่า แม่ ถูกต้อง ชื่อจังไดล่ะ
ซื้อเมา
ชื่อเมา
กินแล้วบ่เมา
กินแล้วบ่เมา
เพราะว่าซื้อ
แต่ว่าอยู่นำกัน
แซ่บเนาะ
ข่อย
นะเมา
แต่ชื่ออาจจะเมาแต่ว่ากินแล้วแซ่บ
กินแล้วจนติดใจ
กินหยังติด
อ่องลองใจอ้ายอ่องลอง
<laughs> จะเว้าแล้วเด้กินแล้วต้องบ่เมา
อ้ายฮักและสาวเมืองนองอันนี้เป็นเพลงของข้อยคิดเองนะทุกคน
หวาย
พอคันยามเดือน 11แห้งบ่จุนี้บ่
แฮง
อ๋อได้แต่เดือน7เดือน8นี่บ่
แม่
เอ้าคือว่ามันแห้ง
น้ำมันนี่น้ำมันมาจากแต่
ว้าเบิ่ง ระหว่างที่ล้างกระตุกและล้างอันนี้
โอ
หากไม้แต่ที่เวลาฝนตกเพราะว่าน้ำสางที่บ้านก็เจ้าใส่กะน้ำท่วมหมดแล้ว
ยุงก็สิ้กัดเบิ่ง ซอยแน่ซอยแน่
ช่วยแน่ช่วยแน่
โอ้ยเนาะเจ้าก็อยากกินเลือดคอยคือกันโอ้ลืมเอ้าตบไหมตบไหมยังอยู่นี่มันยังบ่ตายโอ้ยเนาะ
คือบ่ให้ผู้สาว <laughs>
คือคักแท้
เสียงดังกกรถบอกก้อยมา
เอาจัดไปน้องเมา
ไผนี่น้องสาวเจ้าบ่
แม่นนางสาว
น้องสาว
โอ้เรามันตักน้ำเฮือนเราเองบ่หรือว่าตักน้ำให้เจ้า
ตั้งน้ำหายะข่อยนะ
หายะเจ้า
เพื่อนลาวปูนอยู่เยอะ
อ๋อ
มันแปลว่า นั่นไหน
บ้านปูนสีเยิง
ปันโปรตีเยอะโอ้
เดี๋ยวคอยสิตักซอยได้บ่
ได้
ได้เนาะ
มื้อนี้
เฮ้ย
ให้บอกโกยเด้อเป็นคนหาบ
เฮ้ย
เอาวะ
เป็นหยังบ่ให้บ่
บ่กลัวเฮ็ดได้บ่กลัว
โอ้ยเจ้าฮู้จักข่อยซาไปซะฮู้จักข่อยน้อยไป ข่อยน่ะไปทางใดก็หาบน้ำทางนั้นแหละ
หรือว่าจะให้ไอ้บุญตา
<laughs>
เดี๋ยวเบาใส่เอง
ปลายุงลายเลยพี่น้องเอ้ย
เบิ่งซอยข่อยแหน่
อ๋อ บ่าวก้อยบ่ได้ถือเสือแขนยาวตายโลด
มาเบิ่งผู้สาวทุกคน เบิ่งสาวยามมื้อแลงตักน้ำเป็นวิธีผู้สาว
อายะ
เฮ้ยเว้าบ่ถูกเลยทุกคนเป็นวิถีชีวิตของผู้สาวเขตนี้ทุกคน
เป็นวิถีชีวิต
ก็จะตักน้ำยาม
ของผู้สาวในเขตชนบทนี่แหละ
มื้อแลง
การใช้ชีวิตแบบบ้านๆเลยนะ
คือ เอาจริงๆนะทุกคน คือมันมีแต่ดงอ่ะ เบิ่งดิน่าจะเป็นเขตหาหน่อไม้หลายกว่าเบิ่ง
แม่น หน่อไม้ไรยังบ่ออกบ่แถวนี้นะ
แม่นแต่ว่าเขา
แล้ว
ออกแล้วเนาะ
ขายนะเขาขายทาง
แสดงว่ามื้ออื่นน่ะคอยต้องได้ไปหาหน่อไม้แหละ
บาย
สมเมาเวลาจะไปหาหน่อไม้แถวนี้บ่จะไปหาบ่
บอ ไปหาอยู่นา
เดี๋ยวจับให้คอยสิอันนี้
เฮ็ดอะไร
เอ้ยบง
โอ้ย
คนตายเลยนะ
บ่ย่านบ่
ยายน่าก็กิน
นี่ทุกคนเบิ่ง คือบ่ใส่จนหาทางเข้าบ่เห็นตะกี้นี่
เอาไปใส่อีกบ่โกยนะ
คอยนะเวลาคอยมาเบิ่งวิถีชีวิตของผู้สาวนะคอยสิอดบ่ได้
เฮ็ดอะไรจักซอย
เพราะว่าอยากซอยโลด
โอ
คอยต้องซอยเขาเจ้าเด้
้
เวลาหาบน้ำก็ต้องหาบซอยแหละ
เบิ่งทุกคน
ให้ซอยอยู่บ่ โอ้ยบ่เต็มใจก็บ่ซอยเลย
โอ้ย
โอ้ย
อย่ามาว่าขี้ข้านสิดีกว่า
โอ้ยโอ้ยเบิ่งยุง นี่
ต้อง
ยุงลายขนาดเนาะ
บ่โกยต้องเป็นแบบอย่างให้ทุกคน
คนแบบดุนะ
ผู้ใดอยากเป็นเคย
เดี๋ยวถ้าหากว่ายุงกัดคอยเป็นไข้ยุงนี่ไผสิฮะ
<laughs>
เป็นพยุง
ไปรับผิดชอบเอง
โลดภาษาลาวทีมงานเฮาพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเนาะ ยุงกัดคอยเนาะ
เป็นพยุง
ยุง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 
ฟ้าปิดหน้าปิดตาเห็นยังใส่
ยุงนั่นเด้
ยุง
นั่นนั่น
ยุงแหละ
โอ้ย
มีแต่ผู้เดียวเจ้าดิบ่โกยยุง
เดี๋ยว
แม่น
มักเด้
คอยจะได้ตักน้ำสวยเจ้าจะบอกแบบนี้นะ
โอ้ยบ่โกยเนี่ย
ยุงก็ลายได้วะ
มันแปลก
บ่ได้เลยบ่โกยเนี่ย
อย่าเลยอย่าเลยจึงหน่อยจะเป็นไงยุง
ๆนึกว่าเป็นพยุง
เบิกโอ้ย
ยุงลายอหลีพี่น้อง มีแต่บ่โกยเลยพี่น้องยุงมักกัด
บ่หลายได้จังไดทุกคนมันเป็นดงนะ
เพราะว่าคอยถือเสื้อแขนสั้นเด้
มันเป็นดงเป็นนานาน้ำทาน
ผู้บ่าวคนรอเป็นมีแหละเอ๊ะ
มีหยังให้คอยซอยอยู่บ่
บ่มี
บ่มีเนาะ
แพ้จัง
ซอยให้กำลังใจก็บ่ได้บ่
ได้
น่ะ
ว่า
พอ
เสียบ <laughs> เอ้า
เอาหัวใจทิ่มไว้นั่นแหละก็แล้ว
ไปแล้ว อ๋อ
เอ้ย
มา
บ่ได้ผากไว้บ่ทิ่มไว้ซื่อบ่
ฝากไว้แหละทิ่มไว้ก็เจ็บแล้ว โอ้เย็นขนาดเลยเนาะ
เป็น วิธีบ้านๆของชาวเขตนี่ก็จะตักน้ำตักซุมื้อบ่
ตักซุมื้อ
โอ
บ่ตัก้ซุมื้อเลยเจ้ากินยัง
บ่
<laughs>
เอาเบิดเลยบ่กินเทื่อเดียวเบิดอันบ่ฮ้อน
ก็เวลาผู้บ่าวมาเล่นกับผู้บ่าวเลยเนาะ
โอ
บ่ซะมา
้
ตักลองเบิ่งดูเดี๋ยวสิกินลองเบิ่งก็ได้บ่ ได้บ่
ได้
ได้
เพราะว่าเฮาตักมาจากธรรมชาตินี่แบบเอามือเฮือนก็เฮาบ่ได้ต้มติเนาะ
เนี่ยทุกคน
แม่
กินแบบน้ำดิบเด้เนาะ
เขตนี่บ่ได้
แม่
มาสิลองกินเบิ่งมา
ซื้อบ่ได้ขายน้ำ
หรือเจ้าจะกินเขาก็ต้มให้
บ่แล้ว
จะซื้อ
เอาจัดบ่โกย
สิลองเบิ่ง
จะบ่ได้ซื้อ
ปะเลย
ลืม
จะมาตักเอาตามลำธารจากธรรมชาติโน่น
เดี๋ยว ไปนะ
คือ
ถ่ายนี่
บ่ใส่จนไปเลยตะกี้นี่คันอ้ายบ่
สะอาดบ่สะอาดให้เบิ่ง
คันอ้ายบุญตาบ่ห่วงใส่กันเลยตะกี้นี่บ่ฮู้ซ้ำ
มีหยังนี่นะ ขยะ
ขยะหรือว่าขี้เหงื่อวะ
ขี้เยื่อ
คือเยอะคืออยากคือกันเลย
น้ำเปื้อนหลาย
แต่
ใบไม้ใบไม้
ว่า
ใบไม้
ในเขตชนบทนี่ จะบ่มีคำว่าน้ำเปื้อนเนาะ
แม่น
ต้องกินแบบดิบๆแบบนี้เลย
เป็น ธรรมชาติเด้
ข่อยเตอ ข่อยตักถือทิพย์ได้ข่อยบ่ได้เบิ่งนะ
เอาตักไหม
เอาก็เจ้าอยากบ่ได้กินนะเจ้าแสดงซื่อๆนะ
ข่อยสิกินได้
เจ้าสิกินแท้บ่ ข่อยเลยตักให้เธอทิพย์
ข่อยสิกินลองเบิ่งโอ้ยเนาะ
เจ้า
เห็นว่าข่อยบ่สำคัญซ้ำโอ้
เออ
บ่ได้จะว่าเออ
ยตายแล้ว
สำรองก็พอแล้ว
บ่กระตุกไปหมดแล้ว
มาเลย
ใส่เบิ่ง อันนี้คือตักมาจากหัวใจวะนี่นะ
หัวใจ
หัวใจนั่นคือเปือนแท้วะ
เป็นยังไง
ไม่ใช่
เห็นอยู่บ่
เอาลุย
ยังเฮ็ดอีก
เอาลุยลุยลุยบ่กุย
โอ้
เดี๋ยวแต่ว่าเป็นหยังที่เนาะ เป็นคนที่เจ้าบ่ฮักได้
ธรรมดาก็ให้ผู้ชายละวะจากบวยน่ะเจ้าก็กินซื่อ
ฮะ นี่ ตาตักน้ำให้ว่าบ่ฮักอีก
<laughs>
กินอีกวะ
เอาหยอกเอาหยอก
เออ
ห่วย
เอาเต็มตุกโลด
เดี๋ยวลองกินเบิ่งลองกินเบิ่ง
จักหน่อยก็อย่ามันสลบเอาบ่มีไผเบรก
หวาน
เป็นจังได
แบบนี้นะเฮากินได้แต่ว่าหมู่บ้านเฮาก็แบบนี้คือกันก็เลยแบบเฮาบ่ถือแบบเรื่องมันมีขี้เหงื่อหน่อยหนึงเนี่ยบ่เป็นหยังดอกพยาธิน่ะ
เป็นหยัง
เจ้า
เข้าในกระโตเฮาบ่ได้
มันบ่แม่นขี้เหงื่อขยะแต่มันเป็นใบไม้ จากธรรมชาติแม่นมันบ่แม่นแบบว่าเป็นถุงขยะแต่มันเป็นแบบนี่คือจังใบอันนี้ใบหน่อไม้ไร่นี่มันเปื่อยมันก็เขาเอิ้นว่าธรรมชาติอะ
ใบไม้ธรรมชาติ
โอ้
อยู่วะ
แบบ
ตาดีเนาะ
กินแล้วแบบเย็นดีเนาะเพราะว่าเป็นน้ำที่ออกมาจากธรรมชาติเย็นแต่แซ่บอยู่แซ่บกว่าน้ำหมู่บ้านเฮาอีก
แม่น มันเป็นสรรพคุณหลายอย่างเลย
ว่าสิตักซอยก็
จะว่าใบไม้จักชนิดหล่นลงมา
ว่าสิตักซอยเพิ่นก็ มันแคบๆมองที่ตักเนาะเฮาก็สิได้เบิ่งให้กำลังใจซื่อๆแหละ
มันตักบ่ได้นะ
แม่นๆตักบ่ได้ดอกข่อยนะ ก็สิเบิ่งให้กำลังใจเพิ่นซื่อๆก็พอแล้ว
เอาหน้ากูตุกคอยฮัลโหลนะ
ฮัลโหลมาเลย
อร่อยอร่อย
เอ้าฮัลโหลมาแล้วนี่
ฮัลโหล
อ๋อ
ตัวคอยก็ได้นะเห็นว่า
อร่อยนี่แปลว่าน้ำพัดไป
เจ้าบ่ฮักก็ได้
<coughs> ข้อยนี่ได้แต่เบิ่งแหละแบบ คือสิบ่ได้ครอบครอง
แฮ่
โอ้ยอย่างน้อยก็ได้เป็นดาวนี้ไว้เบิ่งอะนะ
ปลาก็ค่อยตอกมันมีระเบิดสะเมา
แม่นค่ะ
โอ้โตมันเห็นขยะละเอาออกบ่
แม่นค่ะ <laughs>
ค่ะเฮ้ยกูเสียงกระเทิน
คันเวลาตอนเช้านี่เต็มบ่น้องเขาเจ้าตักน้ำจุดนี้บ่
เต็ม
หลายเลยเนาะญาติกันเลยบ่
เจ้าเคย
บ่มาแต่ประมาณ4 โมง
โอ้คิวใครคิวมันเนาะถ้าผู้ใด
แม่
สี่โมง
มาก่อนแสดงว่าตักก่อน
4 โมงเช้า
แม่
ป้าทุกคน4 โมงเช้า
เอาไปใส่บ่น้อง
แม่นเอาไปใช้หรือว่า
เอาไปใส่เงียงเลยเนาะ
เอาโฟมโทรศัพท์ก็ได้
โอ
ไปคนเดียวบ่
้
ไปคนเดียวบ่ได้มีหมู่เนาะ
ว่าไปตักน้ำ
เดี๋ยวข้อยสิไปใส่กลับเด้ออยู่ทางกันเด้อ
ไปตักน้ำตี 4ทุกคนเบิ่ง ลำธารมองเอาน้ำนะ เนี่ยทางขึ้นบ่ใส่จนบ่ฮู้จนไปเลยเด้ อ้ายเอิ้นกลับมา <laughs> ทางนี้ว่าซั่น คือมีแต่กอนน้ำไม้ไล่ เบิ่งทุกคน โอ้โห คือไปคนเดียวตั้งแต่ตี 4 อ่ะ
ลำบากเลยสุดๆพี่น้องเอ้ยสาวลาวคือนี้การดำรงชีวิตแบบบ้านนอกบ้านนาใช้ชีวิตแบบบ้านๆในวิถีชีวิตแบบเดิมๆพี่น้อง
ก่อนนะก็
แม่น
อันนี้เป็นน้ำที่มันออกมาจากหางไม้หรือว่าสลับหินได้คันยามฝนตกต้องเขาเจ้าไปตักจุดนี้นะเพราะว่าน้ำสร้างที่เบิ่งเขาเจ้า
อีหยัง
บ่มีปิ้งบ่
ใส่วิถีชีวิตตลอดกะ
โอ้
น้ำท่วมไปแล้วพี่น้องเอ้ยก็เลยเขาเจ้ากะ
บ่มีเนาะ โอ้
มาตักน้ำอยู่ดงจุดนี้พี่น้องเอ้ยคันยามเดือน9เดือน10ก็สิแห้งพี่น้องจุดนี้ได้เป็นน้ำแรงพี่น้องแห้งหมดเลยพี่น้องจุดนี้ โอ้ยพี่น้องวิถีชีวิตสาวลาวเขตนี้ก็บ่แม่นง่ายพี่น้อง
ขยันเนาะ มีแล้วบ่ผู้บ่าว
ยังทันเกิด
ยังบ่ทันได้เกิด
ถ้าเกิดก่อนจะมีผู้บ่าว
อีหลีบ่ อีหลีบ่
เจ้าก็เบิ่งเลยคอยเท่าหรือเด็กหน่อย
เอาข้อยสิฮู้ดอกข้อยก็
เจ้าว่าเด็กหน่อยก็แล้วแต่เจ้านะ
เห็นจ้ะ
อยู่คนละบ้านเนาะ
อยู่คนละบ้านเนาะ บ่คันบ่มีก็บางเทื่อ FC เขาแบบสนใจหั้นนะ
FC เราเคยเมื่อยสิตอบแล้ว
<laughs>
ยาแหละเมื่อยสิตอบเลย ตอบบ่ได้
ตอบบ่ได้เมื่อยแหละ
เมื่อยแล้ว
ได้ผัวรุ่นอายุ50ขึ้นไป
โอ้ย
รุ่นหาก็มีเลย
<laughs>
เพิ่นมักจ่อยๆหรือว่ามักจ่อยๆ
อ้าว
ตัวใหญ่ๆ
บ่โอ้สรุป
คือกับเบาไส้นี่สเปคของเราเลยเพราะว่าเบาไส้นะ60เลยเด้
อีหลีบ่
นี่นั่นนะ
60 ปีเลยเด้เรา
เออ
แม่นหา
อันนั้นน่ะค่ะว่ารอเห็นมาที่กิน
โอ้ขอบใจหลายๆเสียดายอันน่ะบ่มีขนม
กินขนมแล้วคนเฒ่า
บ่
ข่อยมากินมี่
กินหยังนะ
มี่
ยังมี
กินอ้าย
มี
มี
มีไวๆนะ
ไวๆ
ไวๆ
ประชาจะมาได้มี
ยำยำ ยำยำจัมโบ
เจ้าจะ
เขาสิแบบ
กินมีบ่โอ้
เขาสิออกเสียงมันบ่ถูกเด้
กินมาม่า
มามา
มา
โอ้มาม่าข้อยบ่มี ตอนนี้เขาเอาแต่ใจมา
คือบ่เห็นซะ
เอามันแอบ มันแอบเพื่อแบบ อันน่ะ ระวังไว้
นี่คือวิถีชีวิตของผู้สาวในเขตชนบทที่ต้องมาตัก
บ่
ทุกๆตอนเช้าแล้วก็ทุกๆตอนแลงเนาะ
ถูก
ก็
ตักเช้าแล้วก็ตักแลง
บ่แม่นว่า ตอนเช้าตอนแลงนะซ้ำเช้าซ้ำแลงบ่แม่นนะ คุพร้อม
ได้
บ่3คนเลยนะ
โต
เฮ้ย
เดี๋ยวสิให้ ทุกคนได้เบิ่งนำกันนี่แหละเนาะว่าเราสิหาบได้หรือบ่เนาะเพราะว่าเรามาสองคนและน้องสาวของเรานี่เราสิให้
นี่ เบิ่ง
หาบจักตุกเนาะทุกคนเนาะ
เพิ่นว่าสิหาบขึ้น
เดี๋ยวสิพาทุกคนเบิ่งนำกันในมื้อนี้แหละ
นี่เนาะอ้าย อุ้ยทาง
ลำบากสุด
ข่อยนี่บ่ว่าแต่หามน้ำเลยทุกคนเลยแค่ข่อยอันน่ะย่างขึ้นก็เอาไปเชียร์หญ้าให้
ๆนี่แหละบาโก้นั่นแหละ มือ
ยังเฮ็ดบ่
<laughs> ก็เดี๋ยวว่าไปหาหน่อไม้บ่ได้ไป
เฮ็ดเป็นมือ อายบ่ตากเฮ็ดเบิดมือได้อยู่นำกันเนาะมันสามคน
อืม
โอ้คือบ่พากันไปหาหน่อไม้
เราขี้คร้าน
ไปหาหน่อไม้อยู่ไส
แถวนี้แหละนี่
หมอบ่ได้ไป
บ่ได้ไปบ่
หาแถวนี้มีแต่ยุงลาย
แถวใดซะ
แถวนาค่อยปลูกบ่มียุง
อ้าวเจ้าว่าเคยเข้าป่ายุงบ่ไล่บ่
ไปบ่มื้ออื่น มื้ออื่นพาค่อยไปเด้อไปหาหน่อไม้
ป่านั่นแล้วไปถ่ายก็อดเอา
ยุงใหญ่ยุงน้อยมีหมด
มีมั้ย
ไปกับข้อยนี่ บ่ต้องย้านยุง
ใช่บ่
ข้อยสิดูแล
ยันแต่เจ้ายันค่อยบ่ไป
บ่
บ่จัก
เจ้าอะไรสิย้านข้อยนะ
ยันเจ้าคนคือกันกับข่อย
ไปบ่มื้ออื่นจ้ะ ไปบ่มื้ออื่นจ้ะ
ไป
โอเคจะตัวข้อยเด้
ตัวได้ยัง
โอ้ข้อยมักแต่เทะแบบนี้
ข่อยจะว่าตัวได้ข่อยสิตัวแล้วเจ้า
บ่
ตัวตอนนี้ก็ได้นะแบบว่าเจ้าฮู้
บ่ อันน่ะสรุปว่าที่เว้ามาในตัวเบิด
บ่
อ๋อ
ข่อยยังไม่ทา
ได้ยังกินข้าวแลงมื้อนี้
กินกับมี่
กินกับมีโอ้กินกับ
ยำมาม่าบ่จ้ะ
มาม่าทุกคน แต่อยู่พี่น่ะมันเป็นอันน่ะหรือว่าไวๆหรือว่าบะหมี่
ไวๆ ภาษาข่อยก็ไวๆคือกัน
ไวๆบ่ บะหมี่หรือว่าไวๆ
มัก
ซ่าๆก็ได้
มักมีน้อยๆก่อน
โอ้ยยุงทุกคนเลย
โอ้ยเนาะ
แทบจะห้ามน้องไปแล้วใส่เสื้อดำมันแห้งหมักเด้ยุงอ่ะ
ตุระวังการที่ทาสาวเมาตักน้ำนะยุงโคตรหลายทุกคนเลย
ตักน้ำทุกคน
บ่กล้วยนะเอาเสื้อแขนสั้นมาซ้ำเนาะยุงหลายแห้งทุกคนเลย
เมียน
อีโชเลย
เพราะว่ามันเป็นป่าเด้แถวนี้นะเป็นป่าทางนั้นบ่ได้โซ่ดอกโซ่ให้ไผโซ่ให้ยุงนี่ โอ้ยไผสิโซ่ให้ยุงกินเบิด
เอาเลยคู่คือบ่ล่างคือมีเด็กชาย
หรือเปล่านะ
จักหน่อยสิล้างวะ
อ๋อ
วิถีชีวิตในเขตนี้คือว่า
แม่น
สู้ชีวิตจริงๆบ่แม่นเรื่องธรรมดาเลยมองที่ตักน้ำของหมู่บ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อีหลีแหละ บ้านยังนะ
พูดยัง
บ้านนอกบ้านหยัง
บ้านปูนย่างเด้อทุกคน ถ้าผู้ใด อยากตามเบาใส่มากก็มาแล้วเด้อ น้องกะอาลึ
เออที่นี่นะเขาเอิ้นว่าบางไทย
แม่นบ่
เห็นครั้งแรกในชีวิตเลยเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ขอบใจหลายๆจ้ะหลายๆคนรู้จักขอบคุณหลายๆเด้อ
เออเห็นอายบุญตาบอกว่าเออ
ขอบใจเลย โอ้
จ้ะว่าอยากเห็นนะเดี๋ยวนี้เห็นแล้ว
เห็นแล้วบ่
ตลอดเลย
ลาบ่
รอเลยเนาะถึงว่า
ระหว่างเบากล้วยกับข้อยแล้วจะเลือกไผ
เลือกบ่ได้
50 50 50เอา50,000
ฮะ
50,000
50,000หยัง
ค่อยสิให้เจ้าเว้าค่อยรอ
โอ้ย
บ่50,000สิจ้างตอนนี้โลด
<laughs> เอาอะไรเมียผู้ใดหลอกกว่ากันนั่น
รอมาส่งแหละ
โอ้ย
โอ้หลังจากที่เราตักน้ำใส่ตุกเรียบร้อยแล้วเราก็สิเอาใส่มาใน
นี่ทุกคน
เอามาใส่ในคุเนาะ
โอ
ใส่มา
้ นึกว่าสิห้ามอันน่ะน้ำกัน
แล้วก็ใส่กระสอบพร้อม
ในคุ นี่อันนี้เขาเอิ้นกระตุ้ย
บ่ กระตุย
<laughs> แม่นบ่
ตุ้ยตุ้ย
ตุ้ยอ๋อ
แม่นตัก
อ้าตายแล้ว
กระทงแบบกระทงเขาแต่งเองนั่นแหละ
แม่นคนยิบเองเอากระสอบยิบ
กระสอบ แม่น เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านที่ พุ่น
อุ้ย
นักบ่ซะหน่อย
อุ้ยน้องลา
มา ค่อยหาบซอยมาค่อยเห็นเจ้านัก
นี่
ไหวอยู่บ่ ได้อยู่บ่เ
เอ้
ได้
ตะบ่
ย
โอ้ยเนาะน้อยๆแต่ว่าสู้ชีวิตจักตุกก็ได้กระสอบนะ
โอ้ทุกคน
เบิ่งดูมา ปูนสี่กระตุก
ใส่น้ำในนี่แล้วก็ยังเทน้ำใส่
โอ้
แข็งแห้งเถี่ย
เจ้าสิฮับไว้บ่สาวเมา
ถามได้
ขนาดน้ำเต็มคุแล้วเจ้าก็ยังสิถอกตืมอีก
ปาดเด้อ
อ๋อทุกคนเอ้ย
เจ้าสิใส่หยังหาบนี่เจ้ามา หาบด้วยมือนี่บ่
ล้างตีนล้างมือบ่จังหน่อยนี่บ่
ยังโอ้เฮาบ่เห็นเนาะป้าโต
เขาเอิ้นหยัง
นี่
ไม่คาน
ไม้คาน
ภาษาบรูอะ
ตะเบร
ตะเบร
อันนี้แม่นบ่แม่นไม้ดูทีนี่
บ่แม่น
บ่แม่นกันไม้ดูเนาะ
ไม่ดู
โอ้เนาะ
เขาเอิ้นตะเบร
เขาใส่ ในการหาบน้ำในกระตุกก็เต็มแต่ว่าเพิ่นก็ได้เติมน้ำใน
<laughs> โอ้
เดี๋ยวนะ
คุอีกให้เต็มทุกคนเลย
เบิ่งทุกคน
เบิ่งน้องสาวของเพิ่นก็ น่าจะนักหลายเติบอยู่ดอกเบิ่งเอากระน้องนะโอ้ยเนาะ
มาเบิ่งวิถีชีวิตสาวเขตนี่
ค้าขาย บ่ได้นะ
เลยให้ห้ามบ่โกยนะ
เอาหาบไว้บ่น้อง
มาเบิ่งเด้อทุกคนเบิ่งขึ้นเขา
ไปทางใดเฮาโอ้ขึ้นไปพุ่น อุ้ย
เรียบร้อยป่ะน้อง หาไว้ป่ะ
ฮึบเบิ่ง
พอทุกคนคนสู้ชีวิตเลยพี่น้องเอ้ย
ฮึบหนึ่งสองสาม ป้ากว่าจะยกได้พุ่นน่ะ
เอ้ยโอ
อุ้ยเก่งเก่งเก่ง
้ ย
โต
เก่งขนาดเลยทุกคน
เก่งแต่ว่าระวังเด้อให้ก็จับมือบ่ค่อยสิดึงซอยนี่
อย่าเลย
ป้าเบิ่ง
โอ้ย เส้นทาง
ขึ้นนี่ก็จ้องจังซี่แหละทุกคน
เส้นทางนะ
สุดยอดสุดยอด เส้นทาง ป้า
เป็นดงเลยเนาะจุดนี้เนาะเป็นขยะเลยพี่น้องเอ้ยเต็มเส้นทางบอนไปตักน้ำ
เมียน ป่าไม่ไล่ทุกคน อันนั้นบ่ได้อันนั้นได้ก้มไปได้ดิ สุดยอดอีหลี